ค่ะส่วนละครเรื่องหนึ่งในซวงนะคะก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะได้ชมกันในวันพฤหัสนี้แล้วนะคะวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะทางเจมส์จิรายุแล้วก็ญาญ่าอุรัสยานักแสดงนำจากละครเรื่องนี้นะคะก็ได้เชิญชวนแล้วก็ฝากให้ติดตามด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อคืนค่ะทั้งคู่นะคะก็ได้ไปเรียกว่าจะบอกว่าซุ่มซ้อมก็ได้นะคะกับฉากนี้แต่ต้องขอบอกว่าฉากที่เห็นเป็นฉากเต้นรำนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายทำเพื่อที่จะออกอากาศนะคะแต่ว่าเป็นของขวัญพิเศษสุดค่ะที่จะให้กับแฟนๆละครของเราเนี่ยแหละค่ะได้ชมกันในงานเปิดวิกบิ๊กสามนะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
เก้า มิถุนายนนี้ที่พารากอนฮอลล์นะคะซึ่งทั้งคู่มาซ้อมกันในเพลงประกอบละครหนึ่งในซวงที่ชื่อว่าจูบนะคะหลายคนเนี่ยคงจะคุ้นหูละกับเพลงจูบ
ค่ะ ได้ยินกันบ้างแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ทางทีมงานเองบอกว่าอยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยร้องเพลงนี้กันให้ได้นะคะจะได้อินไปกับละครแล้วก็อินไปกับฉากนี้ด้วยนะคะเห็นบอกว่าฉากนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานการเต้นลีลาศนะคะเอ่อเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าแบบเต้นรำแบบเดอบูตองนะคะ
ค่ะเป็นการแนะนำตัวหญิงสาวเข้าสู่แวดวงสังคมประมาณนั้นนะคะ
อืม ค่ะส่วนหนุ่มเจมส์บอกว่าฉากนี้ไม่เป็นปัญหาเพราะมีพื้นฐานการเต้นลีลาศอยู่แล้วนะคะส่วนญาญ่าเองบอกอดครวญเล็กน้อยเพราะไม่เคยเต้นลีลาศมาก่อนนะคะแต่ว่าด้วยความเป็นนักแสดง
ค่ะ
อ่ะก็ทำได้นะคะค่ะแล้วก็แฟนๆละครทางช่องสามนะคะเรียกว่าเตรียมชมได้เลยนะคะว่าละครของเราในช่วงหกเดือนครึ่งปีหลังนี้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะในงานเปิดวิกบิ๊กสามนะคะซึ่งเราก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง
ครึ่งปีหลัง ค่ะ
สาม เอส ดี นะคะเวลาหกโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะคะเรียกว่าชมไปอย่างจุใจเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับภาพบรรยากาศต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งบรรยากาศการซ้อมต่างๆนะคะ
ค่ะ
ทางโต๊ะข่าวบันเทิงก็จะนำมาให้ชมกันเรื่อยๆก่อนจะถึงวันที่ เก้า มิถุนายนแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นการอุ่นเครื่องกัน